โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยๆออกไปนะครับ ขึ้น อ่า เขาให้เราไปละ เดี๋ยวเราต้องรับคนหนึ่งคนตรงนี้ก่อนหนึ่งคน อ่า แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมขอจอดนี้แป๊บเดียว อ่า โอเคมาอธิบายเกี่ยวกับรถกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูไปที่หน้าจอกันนะครับ อ่าจะเห็นได้ว่ารถคันนี้นะครับทุกอย่างเนี่ยจะ control จะ control อยู่ที่เอ่อตัวหน้าจอหมดเลยนะครับ อ่าลองดูนะครับ อ่าตั้งแต่ซันรูฟเลยนะครับอ่ารถทุกอย่างเนี่ยจะ control ที่หน้าจอหมดเลยตั้งแต่ซันรูฟนะผมลองกดกดเปิดนะ อ่าลองดูนะครับ เปิดซันรูฟ นะครับอ่าเห็นไหม อ่าขอปิดขอปิดหน่อย อ่า driving นะครับอ่าเราจะเลือกแบบ comfort standard sport นะครับวันนี้ขอเลือกแบบ sport แล้วกันนะครับขอไปที่ sport นะครับ อ่า ดู trip trip นะครับอ่านี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับของการใช้พลังงานนะครับ อ่าขออนุญาต reset สักอันหนึ่งได้ไหมครับ reset A นะครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับผม reset A นะครับ อ่า reset A นะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าวิ่งกันไปกี่กิโลนะครับใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับ Display อ่าอันนี้ก็สามารถที่จะปรับหน้าจอตรงนี้ได้นะครับ นะฮะอ่าลองดูเรื่องพลังงานหน่อย นะครับตอนนี้วิ่งได้สามร้อยห้าสิบสามกิโลเมตร นะครับจะเห็นได้ว่าทุกอย่างในนี้นะครับแม้กระทั่งมีเรื่องของ media นะครับเอ่ออย่างเช่นฟังวิทยุนะครับก็อยู่ในนี้หมดเลย Navigator อ่าตอนนี้ Navigator ก็ขึ้นตรงนี้ของเรานะครับอ่าอันนี้สามารถลิงก์กับโทรศัพท์ได้นะครับอ่าตอนนี้ว่าเราจะทำงานยังไง พลังงานนี่ก็สามารถทำค่าเฉลี่ยได้นะครับอ่าสิบกิโลเมตรที่ผ่านมานะครับ นะอ่าเล่นเว็บก็ได้นะครับนะอ่ามีกล้องด้วยกล้องนี้คือกล้องหลัง นะครับชัดพอสมควรนะฮะดูกล้องหลังนะครับนี่กล้องหลังเราอีกหน่อยจะมีกล้องหน้าเปล่าไม่รู้นะถ่ายคนอยู่ข้างในด้วยนะครับ อ่ะนี่สามารถโทรโทรศัพท์ได้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองไป อ่ากันดูนะครับเดี๋ยวผมกลับ
นี่ค่ะกล้องหน้า
อ่ากล้องหน้า
นี่ค่ะ
อ๋อนี่กล้องหน้าสวัสดีครับ <laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับอ่ะ
เปิ้ลขอ
พร้อมแล้วนะครับ
ขออนุญาตแป๊บนึงครับพี่ ขอพี่ติดไมค์นิดนึง
อ่า แป๊บหนึ่งฮะต้องต้องคนถ่ายต้องคาดเข็มขัดก่อนนะครับรถผมไม่ยอมไปเลยครับ
รอสักครู่ค่ะรอสักครู่
อ่าไปได้แล้วครับไปได้ อ่า อ่าเดี๋ยวเราลอง เราลอง ขับดูนะครับอ่านะฮะ โอ้ ดูการเล่นของมันนะครับโอ้คันหลังตามไม่ทันเลยครับต้องขออภัยฮะวันนี้เรามีเรามีคนมาถ่ายคนอื่นด้วยนะครับนะฮะคันหลังไปไหนละคันหลังยังตามอยู่นะ
ฮะ
อ่ะ
หนูหันหน้าเหรอหนูหันหน้าเหรอ
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเรากลับรถนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งให้ดูนิดนึงก่อนละกันเพราะว่า ไม่อยากขับไปด้วยพูดไปด้วยดูแล้วอันตรายพอสมควรนะฮะ แต่ว่า คุณเปิ้ลลองถ่ายที่ตรงตรงนี้ผมด้วยนะฮะจะเห็นได้ว่านี่คือจังหวะเร่งนะครับมันสามารถพุ่งไปได้ขนาดนี้เลยนะฮะ
ค่ะ หลังผิดเลยค่ะ
อ่าดูถ่ายคนข้างหลังเลยฮะติดไหมฮะ
ดูค่ะคนข้างหลังค่ะ
อ่าแล้ว มองมองมองนี่ฮะ
ค่ะค่ะ
เอาตอนนี้ผมเบรกนะฮะดูดูดูเหมือนจะตกใจนะฮะคนถ่าย
ใช่ค่ะเพราะมันเร็วมาก
มันเร็วมากนะครับอ่าตอนจังหวะที่ผมปล่อยคันเร่งเนี่ยจะเห็นได้ว่ามัน regenerative หรือชาร์จอ่ากลับมาที่แบตนะครับ อ่าเห็นอ่าจะสังเกตไหมฮะเห็นไหมครับอันนี้ผมเร่งนะครับ
อ่า
นะฮะ อ่านะครับ ค่อนข้างจะแรงทีเดียวนะครับ
แรง
ก็เดี๋ยวเบื้องต้นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปขี่รถต่อกันครับขอบคุณมากครับ
บาย